มาใส่เบ็ดปลาไหลหน้าดินด้วยเหยื่อตับไก่กันครับ วิธีนี้ใส่ง่ายบ่ต้องหารูปลาไหล สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดปลาไหลด้วยเหยื่อตับไก่ สูตรนี้สินำตับไก่ไปหมักใส่กับไข่ครับ มื้อนี้เฮาเลือกหมายเป็นริมหนองครับ จากคลิปที่แล้วที่ไปใส่ปลาไหลริมข้างสระ เชือกขาดเบ็ดหายกันหลายหลังเลยครับ หลายคนก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นสาย พี อี ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเปลี่ยนให้เบิ่ง ผมสิไปแก้แค้นหมายเก่าอยู่ครับ ผมสิเลือกใช้วิธีเอาสายเบ็ดมาผูกกับหญ้าเอาครับ เพื่อเป็นการเฮ็ดเครื่องหมายนำ เวลาเฮามายามมันสิได้บ่หลงครับ เดี๋ยวสิใส่ถิ่มไว้คืนหนึ่งถ้ายามอีกเทื่อหนึ่งตอนเช้าครับ หลังจากที่ฝนเซาตกเฮาก็มายามเบ็ด ฝนตกติดต่อกันสองมื้อแล้วครับ ทางบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ วิธีเก็บเบ็ดก็บ่ยากครับ ดึงทก ดึงสายเบ็ด เก็บได้เลยครับ เพราะว่าเฮาผูกทบมวยไว้เลยแก้ง่ายครับ ยามมาจักหน่อยก็ได้ลุ้นแล้วครับ เบ็ดหลังนี้ใส่ไว้หน้าปากท่อ เบ็ดตึงเข่งอิงติ่งเลยครับ ตัวแรกของเฮาเป็นปลาไหลที่โตใหญ่คักครับ พอมาถึงหลังนี้ก็เริ่มได้ลุ้นอีกแล้วครับ ดึงเบ็ดบ่ขึ้นเลย ต้องลงไปดึงเบ็ดมาจากข้างล่างครับ สถานที่ที่ผมใส่อยู่นี่คือริมหนองมะทงใหญ่ครับ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีครับ วันหยุดผู้ใดว่างๆ เอาเบ็ดมาใส่เล่นก็ได้ครับ ดึงเบ็ดคักดึงเบ็ดแน่ก็ต้องยกให้ปลาไหลนี่แหละครับ ตัวที่สองกับตัวใหญ่คือกันครับ ปานคัดใส่ไว้ ได้สองแต้มแล้วครับ เริ่มมีกำลังใจยามต่อแล้ว พอมาถึงหลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับ ดึงเบ็ดบ่ขึ้น เข่งอิงติ่งคือกันกับสองหลังที่ผ่านมา หลังนี้ใส่ไว้ข้างต้นปือครับ หลังที่ติดปลาไหลก็ค่อนข้างใช้เวลาดึงขึ้นโดนเติบอยู่ครับ ปลาไหลมันดึงเกี่ยวคักเกี่ยวแน่ ตัวนี้เป็นไซส์น้อยครับ ขนาดต่างกันกับสองตัวแรกหลายครับ ลืมบอกไปครับ ผมซื้อเบ็ดมาสี่สิบห้าบาท เชือกสิบบาท ตับไก่สามขีด ขีดละสิบบาท รวมแล้วก็ยังบ่ถึงร้อยเลยครับ ใส่หาอยู่หากินได้โดนๆเลยครับ ยามเสร็จแล้วก็กลับบ้านเนาะครับ มื้อนี้ดีใจหลายครับ ได้แนวผัดเผ็ดแล้ว ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้ปลาไหลอีหลีครับสูตรนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ